สวัสดีพี่น้องครับผม อันนี้ก้อยปลาดุกครับผม หรือลาบปลาดุก ลาบปลาดุก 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 ลาบแบบแห้งๆครับผม กับซุปบักขนุนครับผม ซุปบักมี่ อู้ยแนวมากครับผม มื้อนี้เอ่อดอง เอ่ออิหยังแม่
บักเขือคืน
บักเขือคืนดองน้ำปลาครับผม แล้วก็ส้มผักครับผมพี่น้อง กินกับบักส้มหม้อก็แซ่บครับผม บักลิ้นไม้ก็มีพวกนะ ผักแพรวก็มีครับผมซัดกับข้าวเหนียวเนาะ มามากินข้าวเช้านำกันเด้อทุกคนครับ
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำเพชรจ้าเดือเดียงดัง
แดดบ่
ตั้งเวที
สวัสดีครับผม ตั้งเวทีง่ายๆได้ยินเสียงงู
ตีกัน มามามาพี่น้องจ้า
ลาบปลาดุกเชิญก้อยก็ได้ มันแบบแห้งไหม
อืม
อืมแบบแห้งเป็นผงเลยบักเขือดองน้ำปลาไว้อืมกรอบๆซุปบักนุนแล้วอืมคือก็บักลิ้นไม้กรอบครับต้มผักพี่น้องผู้ใดอยากได้ปลารสก็สั่งได้เด้อพี่น้อง
ปลารสมีตัวตัวงาม
ปลารสตากแห้ง
ๆอืมวางกลางแล้วเขา คุยซุปบักมี่ อืม แซ่บ ว่าข่อยกดกล้องบ่บุ เอาโทรศัพท์ข่อยถ่ายยามใดแฮ่งบ่กดกล้องเด้เรา
กด กดอยู่กดอยู่
อืม ใจพี่กัน
เออ สวัสดีจ้า วันนี้เฮามี ตำมะขนุนนะคะ มีมะเขือคืนดองค่ะแล้วก็มีส้มผัก แล้วก็มีลาบปลาดุกค่ะผักมากมายด้วยค่ะกินกับข้าวเหนียวด้วยค่ะ ถ่าย
ถ่ายคลิปเรียว
ถ่ายคลิปเดียว บ้านก่อน บ้านก่อน เดี๋ยวข้าวว่า ตายผู้หนึ่ง
เป็นหยังอ่ะ
หึ
เป็นหยัง
ถ่ายคลิปเดียวนี่
ว่ากัน
ตายผู้หนึ่งไหมพี่น้อง นั่งกินเหล้าน้ำกันนี่แหละถ่ายคลิปเดียว
อืม
นั่งกินเหล้ากับหมู่สองคน นี่ เมียเมียหมู่ผันมาตาม
อืม
ตามหมู่ฮะ
ตามผัวหรือตามหมู่
เอา เอิ้นตั้งแต่ เมียหมู่ มาตามผัวเขา
อืม
อันนี้ เขาก็ผิดกันเนาะ
อืม ผัวกับเมียบ่ผิดกัน
อืม เอาว่าเมียผิดกันกูบอกกันมาหาแต่แดกเรา เปียกงานบ่เฮ็ด บักหมอนำ บักหมอกินบักเจ้าของอ่ะ
อืม
สิ สิตายอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอถ่ายคลิปเดียวเนี่ยสูว่าซั่น สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเรียวทุกคนวันนี้เรามาดูผัวเมียผิดกันครับว่าซั่น เนี่ยเถียงกันอยู่นี่ครับ
อืม
มาดูเร็วๆแล้วครับว่าซั่น เป็นหยังจั่งตายบัดนี้
เป็นยังอ่ะ
เมียหมู่นั่นแหล้ว
อืม
สูง เอามีดสับกลางหน้าผากเลย มีดอิโต้ที่ที่สิพกมาฟันผัว
อืม
ไปฟัน เพื่อนผัวเลย บางครั้ง บางเรื่องก็บ่ต้องถ่าย ก็ได้ดอกคลิปเรียว
ข่อยเซาถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้ข่อยลบออกเบิดแล้ว
ข้อยถ่ายอยู่
ข่อย ปิดโหมดอันนั้นแล้ว
บ่ได้เงินจักเทื่อเดะ
แล้ว แล้วพอพอปิดโหมดนั้นหมู่เก่าๆเริ่มอั่นเห็นหมู่เก่าๆตอนที่เฮ็ดคลิปเดียวน่ะมีแต่คนใหม่ๆ
ลางคนเนี่ย หมู่ หมู่ในเฟซน่ะ ลางคนมื้อละสิบคลิป
บัดเนี้ย ข้อยสังเกตเบิ่งว่าหมู่เก่าเก่าข้อยหายไปไสคือบ่เห็นอั่นเขาโพสต์เขาหยังนะ บัดนี้บัดพอไปกดเบิ่งของเขาเออเขาก็โพสต์อยู่เดะแต่เราบ่เห็นบัดนี้ บัดพอลบอ่าปิดโหมดอันอิหยังอั่นคลิปเดียวนั่นแหละ หมู่เก่าเก่าผัดเด้งขึ้นมาเบิดเลยหั้นน่ะหมู่เก่าเก่าอันที่เคยเห็นโพสต์บ่เคยเห็นโพสต์เขาก็เห็นเนี่ย เออว่ะ แต่กี้เปิดไปไสเห็นแต่คลิปเดียวแล้วก็มีแต่คนใหม่ๆเข้ามา ก็เลยคิดว่าโอ๊ย
ปิดซะดีกว่าติ
อืมเอาแต่หมู่เก่าเก่าเอาแต่คนที่รู้จักก็พอแล้ว แล้วก็มีพู้นไปหลอกฝรั่งพู้น เต็มอยู่นี่ แอดมาบ่พอเดะเราบ่รับโทรมาอีกเออ
เด้อ
เออ มื้อหนึ่งข้อยขายไส้กรอกให้ แอดมาสวัสดีเพื่อนของฉันซั่น อืม ตอนแรก hello มาก่อน สวัสดีเพื่อนของฉันจักหน่อยหนึ่งโทรมาให้หน่อยบัดนี้ข้อยว่าแม่นหยังอ้ายอันพิมพ์เป็นภาษาอีสานนะแม่นหยังอ้ายอัน อันตอนนี้อันขายของอยู่จ้าอันตากไส้กรอกตากเนื้อตากปลาอยู่จ้าเอาบ่จ้าซั่น
อืม
บัดนี้เพิ่นแชตกลับคืนมาถ้าเธอว่างจากธุรกิจของเธอเธอโทรกรุณาโทรกลับหาฉันซั่น <laughs> โอ้ยซั่นเนาะ
อย่าไปผัวฝรั่งนั่นนี่เด้อ
อืม บ่ไหว ก็เลย ตัดปัญหา กลับมา ใช้ เฟซบุ๊ก ธรรมดาดีกว่า
อย่าไปผู้บ่าวฝรั่งเด้อ
อืม คร้านเว้านำ บ่แม่นคร้านเว้านำ เผลอๆเป็นมิจฉาชีพซ้ำ หลอกให้เรา โอนเงินโอนหยัง
อืม เรื่องข่อยแล้ว แต่ก่อนโทรศัพท์มันบ่มีวิดีโอคอลบ่เห็นภาพเนาะ
อืม
มันก็ใช้แต่ อันนั้นธรรมดาบ่ล่ะบ่เห็นภาพ คนใบ้โทรมาหาบัดนี้ จักสิเว้าจั่งใดแหล้วแต่น้อยก็ได้ มันบ่ฮ้องบ่ได้เห็นหน้าถ้าวิดีโอคอลคนใบ้จั่งซี้มันก็เห็นหน้าแม่นบ่พี่น้อง อันนี้โทรศัพท์แต่สมัยแต่กี้เนาะ แต่สมัย หกเจ็ดปีคืนหลังพู้นน่ะแหมเอ้ยแม่นบ่วะ
หกเจ็ดปีมีภาพอยู่
มีภาพอยู่บ่ สิบปีขึ้นหลัง
รุ่นกระดูกหมาพุ่นน่ะ
อืมรุ่นโนเกียรุ่นนั่นนะ บ่ทันแพงหรอก โทรศัพท์ก็พวกจีนแดงพวกหยังหลายๆนะ ฟังเพลงฟังหยังนะแต่ว่าท่านท่านพวก พวกอันนี้ท่านเข้าแหม พวกข้อพวกหยังพวกเห็นภาพบ่ทันเข้าแหม คนใบ้โทรมาหาข้อยเนาะอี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 มึงสิเอาหยังน้อวะ จักสิเว้าจั่งใดเนาะ
จะว่าไง
สิว่าจั่งใดมันจักมันเว้าหยัง อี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 อยู่ อื้ออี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 อยู่
เพิ่นก็เว้าบ่ได้เพิ่นก็อยากเว้า
เพราะนั้นแล้วก็จักสิ ก็ยังว่าคนใบ้โทรมาหาว่าสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดอะ
บ่เห็นหน้าติ
อืม
คันเห็นหน้ายังพอใช้ภาษามือ
อืมแต่ วิดีโอคอลก็ยังสิ ว่าความต้องการของเพิ่นเป็นอิหยังอิหยังแม่นบ่ ของเอาอิหยังนำเนาะ ก็เลยวางสายไป อุ้ยแซ่บ
อิ่ม
เจ้าเคยเจ้าเคยซื้อลอตเตอรี่นำคนตาบอดบ่ทั้งแม่ ไปไปก่อนพี่น้อง
ไป ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย